ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็เรามาถ่ายทำคลิป ต้นไม้ที่เป็นมงคล ดอกไม้ที่เป็นมงคลอีกชนิดหนึ่ง <coughs> ถ้าภาษาเรียกตามบ้านนอกบ้านนาก็เรียกว่าต้นดอกพุด แต่ถ้าเป็นภาษากลางหรือเขาเรียกว่าฝรั่ง มะลิฝรั่ง มะลิฝรั่ง ตอนนี้ก็มะลิมาลัย ร้อยมาลัย มะลิร้อยมาลัย มะลิฝรั่ง ถ้าต่างภาษาต่างประเทศเขาเรียกมะลิฝรั่ง ตามที่ได้ทำคลิปนี้ก็เห็นสวยงาม ถึงได้ถ่ายทำให้ FC ท่านได้รู้ ได้ดู ได้เห็นว่าช่วงฤดูของต้นดอกพุดนี้หรือมะลิฝรั่ง หรือมาลัยดอก เขาไปร้อยพวงมาลัยพวกนี้นะ พวกดอกพุด พุดมาลัย <coughs> ต้นพุดมาลัย ร้อยดอกมาลัยสวยงาม อันนี้เขาขายตาม ไปทำร้อยขายตามท้องตลาด หรือว่าเวลาวันพระ เราต้องเก็บไปแต่งขันห้าบูชา หรือทำใส่แจกันบูชาวันพระ ไม่ว่าจะเป็นพระ 8 ค่ำหรือ 15 ค่ำ มะลิฝรั่งนี้มีดอก เวลาขึ้นสวยงาม ตอนนี้ก็ดอกก็เริ่มออกเยอะเป็นพุ่ม ต้นไม้ที่เป็นมงคลชนิดหนึ่ง วันนี้ได้มีโอกาสได้ออกมาข้างนอกครับผม ทีนี้ก็ สวนของทีมงานจะมีการปลูก ผลไม้ต่างๆ ต้นไม้ต่างๆ ต้นไม้มงคลที่เป็นมงคลต่างๆ หรือ ดอก ต้นไม้ที่เป็น สามารถกินได้ ตัวนี้จะเป็น ดอกแค ดอกแคนี้ เราสามารถ เอาไป นึ่ง หรือ นึ่งใส่ปลา นึ่งใส่ปลา ต้ม หรือแกงก็ได้ อร่อยมากๆ อันนี้ก็ บรรยากาศตอนเย็น อากาศเย็นๆ มาถ่ายทำคลิปให้ พี่น้อง ได้ดู ได้รู้ ได้เห็นไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายต้นไม้ ดอกไม้ที่เป็นมงคล ชนิดนี้ <coughs> ที่ พุดมาลัยเขาเรียกว่าพุดมาลัยตัวนี้ภาษากลางเขาเรียกว่าพุดมาลัย หรือจะเป็นภาษาต่างประเทศ ต่างประเทศเขาเรียก ว่ามะลิฝรั่ง ตัวนี้จะเป็นมะลิฝรั่ง ครับ ออกดอกสวยงาม กลิ่นของ <coughs> ดอกมะลิฝรั่งนี้จะหอม ส่วนมากคนนิยมจะนิยมไปเก็บ ไปเป็น ร้อยพวงมาลัย ชนิดนี้ ดอกไม้ชนิดนี้ก็มีการปลูก ทำการปลูกที่บ้าน เอาไว้บูชาพระหรือ เอาไว้ประดับ ตกแต่งบ้าน ให้สวยงาม ใครที่ชอบดอกไม้ต่างๆ หรือว่าเป็นดอก ต้นไม้ที่เป็นมงคล <coughs> ต่างๆ ก็ศึกษา ได้ดูได้รู้ได้เห็น <coughs> สำหรับต้นไม้ต้นนี้ก็ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นพุ่ม จะออกเป็นพุ่มใหญ่ ขยายพันธุ์ออก <coughs> ตอนนี้ก็ที่สวนของทีมงาน ก็เห็นสวยก็เลยถ่ายทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง FC ทุกท่านได้ดูได้รู้ได้เห็นครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศเย็นๆ เรามา <coughs> ถ่ายทำคลิปต้นไม้ที่เป็นมงคลหรือต้นไม้ต่างๆ ให้ท่านได้ดูได้รู้ได้ <coughs> ดูไปด้วยกัน พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็วันนี้ก็เราไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปอื่น เรามาเจอดอกไม้ที่สวยๆงามๆก็อยากถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ดูไปด้วยกัน อันนี้ก็ออกสวย เริ่มออกสวยงาม จะมีต้นต่างๆที่ปลูกรวมกันไว้ <coughs> วันนี้ก็มาบรรยายให้ FC ได้ดูไปด้วยกัน ดอกมะลิมาลัย หรือมะลิฝรั่ง นี้สวยงามครับ ดอกกำลังเริ่มออกเยอะแยะ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝาก <coughs> ไว้แค่นี้ก่อน ค่อยติดตามคลิปหน้าตอนต่อไปครับ ขอฝากช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ให้ท่านได้กดติดตาม กดกระดิ่ง กระดิ่งที่เป็นรูปกระดิ่งสีดำ เวลาเรามีคลิปต่างๆได้ออก ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดู จะเตือน จะออกเตือนนะ ก็กระดิ่ง กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้แอดมินได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม